ช่วงเวลาเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะสำหรับจิตใจของผู้หญิงเราอะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเข้าใจกันดีเลยว่ามันคือความรู้สึกกลัว
อืม
ไม่มั่นคง
อืม
ความรู้สึกขาดแคลนคือมันขาดหมดเลยอะ
ใช่ๆ
มันเป็นความรู้สึกที่ขาดแคลนทั้งหมดเลยนะคะ
ถูกต้อง
และสภาพจิตใจเราแล้วก็ใบหน้าเราเนี่ยมันต้องแย่มากๆมันต้องแย่มากๆนะคะฉะนั้นน่ะจะดีกว่าไหมถ้าเรา
ใช่
ขจัดความรู้สึกนี้ออกไปก่อนในช่วงที่เราต้องให้สเปซผู้ชาย
อืมๆๆเหมือนมา detox ตัวเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปคุยกับเขาในสภาวะอย่างนั้นน่ะมันจะไม่น่าดูเลยนะครับนั่นคือเหตุผลที่เป็นที่มาของกลยุทธ์สากลที่ทั่วโลกก็ใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไหนภาษาไหนทั่วโลกถ้าคุณเคยอยู่ในภาวะนี้ผมเชื่อว่าคุณต้องไป
นะคะอืม อืม
search อินเทอร์เน็ตกันมาแล้วนะครับ
อืม <chuckles>
แล้วกลยุทธ์นั้นที่ใช้กันทั่วโลกก็คือ no contact หยุดการติดต่อ no contact นะครับไม่ติดต่อเขาโดยเกณฑ์เนี่ย average นะครับหรือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ30วันผู้ชายก็คือถ้าเขาตัดสินก็คือโชะไปแล้วก็คือก็น่าจะจบแต่จบของเขาเนี่ยมันมีโอกาสจะ return ได้เพราะว่าข้างในเขายังรักคุณอยู่
อื
คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าณตอนนั้นน่ะเขาไม่อยากให้คุณอยู่ในสภาวะที่เขากำลังจะทบทวนกำลังจะปรับตัวกำลังจะเคลียร์ม่านหมอกของความสับสนวุ่นวายในจิตใจแล้วก็ภาวะทางอารมณ์ด้วยนึกออกไหม
ม อืม
ถ้าคุณเข้าไปกวนเขากำลังแบบเหมือนกำลังจะคิดใช้สมองนั่งสมาธิแล้วคุณก็ไปกวนเขากวนเขา มันยิ่งหงุดหงิดนึกออกปะมันยิ่งแบบชวนให้เขารำคาญแล้วเขารู้สึกว่า
เขาจะมองเราเขาจะมองเราในแง่ลบลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
อะไรกันนักกันหนา ใช่แล้วคุณเองก็จะรู้สึกด้อยค่าตัวเองลงไปเรื่อยๆในขณะที่คุณกำลัง
เออว่าแบบว่า
วิ่งตามเขาไปเรื่อยๆ
ใช่ๆเออแล้วผู้หญิงก็จะคิดว่าอุ๊ยตอนมาจีบตูก็เหมือนกับว่าวิ่งวิ่งเข้าหาไงแต่พอตอนเนี้ยพอเราวิ่งเข้าหาเขาก็วิ่งหนีอีก
วิ่งเข้าหามา ฉันต้องวิ่งเข้าหาเขา